กินผิดเยอะ คือไขมันเนี่ยนะฮะมนุษย์ต้องกิน คนบอกโอ้รักสุขภาพอย่ากินไขมันไม่ใช่เราต้องกินถูก ไขมันที่เราเกิดเรื่องเดือดร้อนเนี่ยเราไปกินไขมันที่ผ่านความร้อนอีกแล้วเข้าอีหลอบเดิม คือเอาไขมันไปเคี่ยวเราทอดด้วยน้ำมันผัดด้วยน้ำมัน น้ำมันที่จริงๆมันเคยดีคือน้ำมันที่ไม่อิ่มตัว พอทอดปุ๊บมันอิ่มตัวเลย พอมัน
นี่ผมนึกถึงคะน้าหมูกรอบอยู่เนี่ย
<laughs> พอมันอิ่มตัวปุ๊บมันเปลี่ยนสภาพเป็นไขมันประหลาด
ครับ อ๋อ
อันนี้มีศัพท์เฉพาะเขาเรียกว่า trans fat พอมันเข้าไปปุ๊บมันจัดการไขมันในร่างกายเราใหม่เลยเปลี่ยนเป็นตัวเลวร้ายหมดเลย เนี่ยจากการกินไขมันที่ผ่าน
แปลว่าต้องเลี่ยงของทอดหรือไงฮะ
เลี่ยงของทอด กินให้น้อยลงนะฮะ
ครับ
แล้วก็กินไขมันดิบบางส่วนเพื่อสุขภาพเช่น
อะไรฮะไขมันดิบ
น้ำมันมะกอกดิบๆน้ำมันมะพร้าวดิบๆอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วเขากินกันเหรอคุณหมอ
กินดิก็
อ๋อใส่สลัด
ใส่สลัดกินตักกินเป็นช้อนก็ได้
ใส่สลัดกิน อ๋อตักกินเป็นช้อนก็ได้อันนี้เป็นไขมันดี
ครับ ไขมันดีอันนี้ต้องทานแล้วก็ถ้ากิน